ตอนนี้มาตลาดปลาค่ะ ดูซิเพราะว่าตลาดปลาที่นี่ก็คือตลาดปลาใหญ่ของดูไบนะคะ ว่าจะมีอะไรใน ตลาดปลา ไปเดี๋ยวเราจะไปดูกัน เข้าทางไหนแล้วเนี่ย พี่เข้าทางไหนอะ หาทางเข้าบ่ทันพ้ออยู่ บ่รู้จักทางเข้าพู้นทางเข้าอยู่พี้มาได้แล้ว เอารถเข็นบ่ ข้างในนี้นะคะเป็นตลาดปลา
ฝั่งตรงข้ามกันมันเป็น
โอ้ยปลาจริงๆค่ะคุณพี่ท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมค่ะมาเบิงปลาอีหลีกินตึบเลย ปลาอีหลีปลาอีหลี แต่25ที่นี่ยังสดกว่าเด้ ใช่ไหมล่ะ
เลือกเอา
ไหนละถุง
เอาที่หัวมันไม่ดำไง นี่มีแต่ this one 1 kg คุณเลือก เซ็ตอิเซ็ตอ่ะ
คุณพี่ได้ปูหรือยังล่ะนะปู 1K เหรอ
หอยอันเนี้ยกินอร่อยมาก
ฮะ หอยอะไร
หอยโลด อร่อยมาก
จังสี่แล้ว
หอยนางรมก็มีคุณ
เหรอ
มันตายแล้วคุณต้องเอาตัวที่มันไม่ตาย นี่มันกระหยุมกระหยิมต้องเอาไม่ตายถ้าตายแล้วมันไม่หวาน
หอยยาวๆเหรอ เหรอ
มาฟักให้เลยก็ยัง
ยังไม่ช่าง
เนี่ยปูเนี่ยสด
ก็ไม่เป็นไรแต่มันสดแล้วก็มันสด
ตาแตกแล้ว เนี่ยตัวเมียเอาไหม
ดูยังไงไม่รู้จัก
นี่ไงตัวเมีย
เหรอไม่รู้
อันนี้ตัวผู้
อ๋อ
นี่อย่างนี้กระดองอย่างนี้ตัวเมีย
เอาสิเลือกเอา
อันนี้ไม่ดีแล้ว This one no so good.
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย 20 kg
So 20 and
ฮะ No, it's already. ตอนนี้ก็อยู่ในตลาดปลานะ คนค่อนข้างจะเยอะ ขอปิดจมูกก่อนแล้วกัน เพราะว่ากลิ่นมันแรง
โอ้ย เอาตัวนั้นไม่ดีกว่าเลยเหี้ยซื้อตัวนี้ทำไม
เอาอันนี้ก็เอาได้เอาไปเลือกสักปูตัวสองสักโอ้แต่อันนั้นมันเป็นปูเนื้อเนี่ยมันไม่ใช่ปูม้าที่ทำ
ไม่ได้เหรอ
เออ มันไม่ได้ มันทำไม่ได้ อันนั้นนะคนละปูคุณพี่เอ้ยเอาไม่เอาหัวปลาเหรออุ้ยตายแม่เจ้าลื่น
หัวปลามีที่ลาที่บ้าน
เอาเหรอ
ปลาไว้แล้ว
เอาอะไรต่อ
เอาแต่หอยหวาน
ถุงเลยเหรอ
ได้อ่ะ Why all die? Everywhere die. Beforeอะไร
By 9 o'clock come back. All market no have.
I want from here and here different.
This die, but good one. Good good.
I like that one because that one more nice.
No other thing.
This one also?
This light, this light.
จะไปจิ้มมันหลาย
ไม่กินอะไรแล้วจะได้ไปแล้วโอ้โหงูมันตัว
ทำอะไรกินอ่ะไข่ปลา
แกงส้ม
โอ้แกงส้มน่าจะรสนะไข่ปลานะ
No other thing.
หอย oyster โอ้ก็เลิศอยู่นะก็ได้อยู่นะเออคุณพี่ก็ความคิดดีแล้วแหละ
อันนี้ก็แบบว่าไม่เอาไม่เอาอันนั้นก็ได้
อ่ะไปเอาได้ไปอ่ะเดี๋ยวมาเอาไข่
แล้วแต่คุณพี่แล้วแต่คุณพี่โอ้ยกูไม่มีสมอง
อ๋อเปิดผ้าแมสก่อนนะ หายใจแทบไม่ออกอ๋อ กลิ่นปลานี่ตึมเลย
จะเอาอะไรซื้ออะไรซื้อเห็ด
ซื้อไข่
ไข่อยู่ละ
ไข่กับเห็ดเนี่ยบอกว่าจะยำใช่ไหมเอาเห็ดด้วย
มีนะคะ
มีมะละกอมี มะเขือเทศยังไม่มีจะยำใช่ไหม มะเขือเทศ จะเอาไหมกุ้งแห้งเห็นผ่านมาเมื่อกี้นี้เห็นกุ้งแห้งอยู่ โอเค
มีไม่เยอะแต่ว่าแต่ก็ไม่ต้องซื้อหรอกอันนี้มันแหน
ใช่ไหม
โอ้ยกุ้งแห้งมีเป็นกิโล
มันก็เหลือแค่กุ้งกับมะเขือเทศ
เชอรี่เริ่มมา
ตามกูเด้อกูบ่ได้จ่ายเด้ อันนี้ก็เป็นตลาดผักเนาะ
จะเอาอะไรมะเขือเล็กหรือมะเขือใหญ่
มะเขือใหญ่ก็ได้หอมไหมคุณพี่มีหอมเปล่า
เอากี่ชิ้นอ่ะ เอาหอมนี่หรือหอมนี่
อุ้ยหอมแดงสิ
แดงเอา give me 1 kg.
Not yet, not right. Is it right or not yet? No. โอ้พอยังชั่วหน่อยอยู่ในตลาดผักตอนนี้
เอาไมโครโฟน
กลิ่นไม่แรงมาก
19
อืม
เอาอะไรอีก อย่างงี้คุณ เป็น
หนูเอา10
12 piece.
6หน่วย10 บาทเด้
ฮะ
6หน่วย10 บาท
Six piece 10 dirham.
Oh,
Why expensive อ่ะ
โอ้ย you say seven.
it's very expensive one. Climate.
Since 2019 or what?
มาซื้อไข่เป็ดอยากกินไข่เป็ดหนูเอา10 บาท
Give him 10 dirham.
10 dirham.
No, ostrich.
You move Australia?
Ostrich, ostrich. You know.
เอ้าเจ้าคือเอาไฟสายช่องมันหั่น
Ah, you have the one that making balut balut.
Ah, balut is checking.
Ah, you check also one for me balut. Me 10 dirham for balut.
Balut no, it's on.
เอ้าบอลลูนอะไร ไข่เน่า
How much?
No balut.
Have or no?
No ไม่มีก็คุณพี่
10 dirham.
Chandra.
Balut.
Balut no, balut no. Some two piece.
Only two piece. You check what
สิได้ห่อให้ใหม่อีก
Okay?
Sorry.
มาเทื่อหน้าจั่งสิได้ซื้อหิร้านหิมเด้อนี่ <laughs> Sorry ห่อไข่เน่าให้อย่างดี <laughs> บ่ดีห่อให้ใส่ถุง <laughs> แล้วได้ห่อให้ใหม่แล้วหั้น
Sorry, brother.
<laughs> ห่อให้ใหม่แล้วนี่ <laughs> Thank you and see you.
Okay, next time come back.
Yes. โอ๊ยฉันเลยอยากหัวห่อไข่เน่าให้หม้องหั้น คุณพี่ก็ได้
ฉันสวย
จั่งใดมาห่อไข่เน่าให้กันแต่ไข่บ่เน่าจั่งค่อยบ่ห่อให้
ฉันสวยฉันสวย ฉันเลย
<laughs>
ฉันสวย
อืม ถั่วป่นล่ะมีถั่วป่นเปล่า โอ๊ยไม่ใช่ถั่วป่น โอ้กุ้งแห้ง อันนี้ก็เป็นตลาดเดทนะคะ อินทผลัม
นี่อันนี้อร่อย
ใช่ไหมฉันไม่เคยเห็นลูกสีชมพู
ได้หมดเลย
ขออนุญาตกินก่อนนะคะ หลากหลาย ลูกเดช นี่ไง celery
โอเค How much only one?
Here's
6 dirham.
อ่าโอเค take this one 6 บาท And then give me one of this.
1 dirham, 1 dirham.
เอาไหม เอาไหม
เมื่อกี้5 บาท อันนี้ฮะอันนี้5 บาท
Good one salary, good.
อันนี้ไหม
ใช่
คุณดูมันใบก่อนเราเลือกไม่เป็น
ไอ้ฝนตกกลางทุ่งนา ฝนตกกลาง
ไงไปเอาว่ามันไปตำไม่ใช่
ร้านของนางนะคะ คุณเป็นไงเราแกงผักถ่ายอยู่คุณ yes ไปเราตอนนี้ก็ไปต่อ เนาะ แตงโมนะคะ เยอะมาก ไม่ไหวแล้วนางไม่ไหวแล้ว เฮ้ยไปเรากลับแล้วทีนี้ต้องรีบไปทำของ
ไปทำของเดี๋ยวพรุ่งนี้จะขายจ้า
ต้องรีบมาทำของเดี๋ยวทำไม่เสร็จ เพราะว่า นัดกันไว้5 ทุ่ม จะต้องไปรับทุกคน เพราะว่า ปาร์ตี้เขาจะเริ่ม5 ทุ่มกัน ไปแล้วนะคะ รีบไปก่อนเราจะไม่ทำของไม่ทันจ้า เดี๋ยวเจอกันที่บ้าน <laughs> คุณเพ่ เราก็กำลังจะไปกินข้าวอ่ะเนาะที่ beach
อยากให้
จูมิราบีช
อยากให้มันให้
ไปเที่ยวกัน
อยากให้
นิดๆหน่อยๆ
ถึงวันที่ 15เร็วๆจังเลย
เที่ยว beach จักหน่อยหนึ่งเนาะ เจอกันที่หาดนะจ๊ะ คุณน้องเห็นเปล่า ดูให้หน่อย
อะไรคะซิส พอดีเลยค่ะ
สวัสดีจ้า
ซิเนี่ยไปถ่ายรูปอย่างนี้
กินข้าวกันเสร็จแล้ว อ๋อได้ ตอนกินข้าวคือไม่อยากให้เห็นไม่ให้ดูหรอกเพราะว่ามัน นะ มันมืด
ใช่ค่ะ
แบบว่าความแซ่บนิดนึงก็เลยแบบว่าลูลีลูลีต่างคนต่างกินนั่นนะ
คือหนาวแท้
อย่าเพิ่งเก็บเด้อ อย่าเพิ่งเก็บเด้อ
ติดเหล้าแล้ว มาเรียนภาษาอังกฤษไม่ใช่มาเรียนภาษาอีสานเว้ย
จะกินนะเด้อ
เอาไม่นั่งเก้าอี้หรือว่าเจจะกลับแล้ว ไปละจ้า เดี๋ยวไปเล่นน้ำก่อนนะคะ
เลิศเลอมากค่ะซีส
ไปค่ะ ไปไหนต่อ
พี่เห็นแม่กันเด้อขอบคุณค่ะอร่อยมาก
เอาเมื่อเราบอก
พอกันไหม
โอเคได้จ้า
เดินชิวๆค่ะ
เดินชิว
ก็มีคนเล่นน้ำบ้างปะปลายนะคะ
ๆใช่ไหม
แต่ก็จะไม่เห็นหรอกเพราะว่ามัน ใช่เนี่ยคนเล่นโอ้ยคนมาเยอะค่ะ เพราะว่าอากาศเย็น
อากาศเย็นใช่
สบาย
ตอนนี้ก็ตี 2แต่คนก็ยังแบบว่าเต็มหน้าหาด ได้แค่นี้แหละบ่ได้หลายดอกมันมืดแล้ว
ใช่ค่ะ
เนาะ ตี 2เดี๋ยวจะกลับไปหา ตอนนี้ก็จะไปเล่นน้ำกัน
ค่ะ
นะ ไปเล่นน้ำเดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวมาอีกจ้า
เปิดประสบการณ์เล่นน้ำเสร็จตอนตี 5
ตี 5แล้วเหรอ
ตี 4:30แล้วค่ะซิส
ตี 4
ใช่ ไปค่ะ ไปอาบน้ำกันดีกว่าค่ะทุกคน กลับแล้วค่ะทุกคน
กลับแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ
เจอกันใหม่ค่ะ
มาเล่นน้ำอยู่จูมิล่าค่ะ
ครับ
ไปแล้วนะคะกลับแล้วจ้า
จูไมรา เราอยู่ที่จูไมราค่ะซิสขอชื่อ
จูมิราเบอร์จอาหรับ เบอร์จอาหรับค่ะ
เบอร์จารับนะ ชื่อที่ฉัน
เบอร์จอาหรับ
ออกเสียงไม่เคยได้เบอร์จารับ
เบอร์จอาหรับนะคะ โอ้ตายตายตาย <laughs> ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ่มีมือค่ะ มือเต็มของทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย